เอาละครับ ก็ตามอินโทรนะครับที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาสอนทำอินโทรเกมเมอร์นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นทุกคนต้องมีโลโก้ของตัวเองก่อนนะครับ พอเรามีโลโก้แล้วนะครับ เราก็ให้ทำการ กด โหลดแอปตัวนี้มานะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ทำการ ทำให้เป็นภาพอะไร MPG อะไรนั่นนะครับ โอเคครับ นี่คืออันเก่าผมนะครับ พอเราเข้าแอปมานะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดนำรูปภาพเข้าเลยนะครับ แล้วก็เลือกโลโก้ของตัวเองนะครับ เอาใหม่นะครับ อันนี้นะครับ โลโก้ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ให้เรากดทำการ ตัดไอ้ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ โอเคครับ ผมก็จะเอาสีขาวออกนะครับ เราก็จะได้เป็นรูปโลโก้เราเดียวๆนะครับ กดถูกนะครับ แล้วก็กดเซฟเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าตัวแอป Pixel Lab นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดลบ แท็กออกเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ไปที่ตรง สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ เริ่มที่คำว่า นี่นะครับ ตัวไซส์นะครับ รูปภาพไซส์นะครับ แล้วก็กดไปที่อัตราเป็น YouTube นะครับ ทุกคน นี่นะครับ YouTube ตัวนี้นะครับ โอเคครับ 1280 กับ 720 นะครับ กดตกลงครับ โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มรูปเลยนะครับ โอเค เอาโลโก้ที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ กดถูกครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ มาตรงนี้นะครับ ตรงหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำการ กดตรงลูกศรนี้นะครับ ทุกคน ลูกศรดึงเข้านะครับ ตรงกลางครับ เราก็จะได้กึ่งกลางมันพอดีเป๊ะๆนะครับ กดถูกครับ หลังจากนั้นก็ทำการไปที่ สีนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่สีนะครับ ทางสีนะครับ แล้วให้เรากดตรงตัวบนนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็กดสีดำ กดถูกครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการไปที่ตัวหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับมาแล้วก็ไปที่ตรง แปลงสีนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่สีขาวนะครับ กดเป็นสีขาวแล้วกดถูกนะครับ แล้วก็เราก็ทำการเซฟเลยนะครับ เอาเป็นตัวข้างล่างนะครับ เซฟนะครับ save to gallery นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ ทำการกดเข้า แอป KineMaster เลยนะครับ โอเคครับ พอเราเข้าแอป KineMaster มานะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์กันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Media นะครับ รูปภาพครับ แล้วก็ กดตรงรูปภาพนะครับทุกคน แล้วกดสีดำนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเพิ่ม layer นะครับ Media แล้วก็ ไปที่รูปภาพนะ หลังจากนั้นก็ทำการเอาโลโก้ของเรานะครับ โอเค โลโก้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการกดถูกนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ layer เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Media ขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำเอาเป็น อินโทร นะครับ อินโทร สายฟ้าที่ ผม ให้โหลดเอาไว้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้แบบนี้นะทุกคน ให้เราไปที่ตรงคำว่าการผสมนะครับ เราไปที่หน้าจอ โอเค แล้วก็ทำการขยายให้มันใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะ ต่อไปนะครับก็ทำการ ไปที่ layer นะครับ เพิ่มมาอีก ไปที่ media นะครับ ไปที่รูปภาพครับ นะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำการ เลือก ไอ้รูปนี้นะครับ รูปที่เราได้ตัดเอาไว้เป็น พื้นหลังสีขาวนะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่คำว่าการผสมนะครับ เราไปที่คำว่าหน้าจอนะครับ การแบ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับก็ทำการ เลื่อนตรงนี้เข้าขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ให้เป็น 5 นาทีนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดเซฟเลยนะครับ ให้ bitrate นะครับ อยู่ที่ 13 Mbps นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save export เลยนะครับ ก็คือเซฟไปเลยนะครับ โอเคครับ พอเราเซฟเสร็จนะครับ ก็ทำการ กลับออกไปนะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ตัวใหม่นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการไปที่ Media นะครับ แล้วก็ ไปที่ Intro นะครับ Intro ตัว อวตารนะครับ Intro ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่นาทีที่ 3.781 นะครับ โอเคครับ ถ้ามันไม่ได้ 3.81 นะครับ แล้วก็บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ แต่ ผมเอาเป็น 3.767 นะครับ บวกลบอยู่ 3 หรือ 4 นะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วให้เรากดทำการเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ ไปที่ Media นะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ ให้เราทำการเพิ่ม layer ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการไปที่คำว่าการผสมนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ก็เลื่อนมาให้เต็มนะครับ อ๋อ พูดผิดไม่ต้องเลื่อนนะครับ ไว้ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ผมว่า ผมจะเอาให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการ ไปที่นาทีที่ 3.989 นะครับ โอเคครับ เอาเป็น4 นาทีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ โอเคครับ นาทีที่ โอเค ตรงนี้นะครับ 04 นะครับ แล้วก็กดเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ media ครับ แล้วก็รูปภาพนะครับทุกคน ไปที่ตัว อ๋อผิดกลับนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ให้ทุกคนไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่ม เอฟเฟกต์ตัว กระจายนะครับ เอฟเฟกต์สีเหลืองนะครับ โอเคครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็ทำการขยายเต็มจอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการไปที่การผสมนะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าจอนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะ ก็ให้เราทำการเลื่อนมาประมาณนี้นะครับ ประมาณไอตัวนี้ 8 นาที 8 วิ 5.503 นี้นะครับ แล้วก็ทำการกดตัวข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ตัดออกเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็กดเป็นการเคลื่อนไหวตอน เข้านะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ เป็น เพิ่มขนาดนะครับ โอเค แล้วเลื่อนไปที่คำว่า 0.5 นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาอีก ประมาณ 2 ขีดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ การเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ ค่อยเป็นจางหายปกตินะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการ กดตรง รูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ ติ๊กถูกตรงช่อง 2 นะครับ ให้เลื่อนไปที่ 1s นะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ลองเล่นให้ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปก็เซฟเลยนะครับ ทำการเซฟตามที่เราต้องการเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ